ต้องขออนุญาตท่านหัวหน้าพรรคประชาชนท่านณัฐพงศ์นะครับ ขอนับวันที่หนึ่งตุลาคมคือวันที่คือวันแรก นะครับแล้วท่านนับไปสี่เดือนก็คือสามสิบเอ็ดมกราคม ยุบสภาแน่นอนครับ อันนี้ถือเป็น พันธะ ระหว่าง M ระหว่างพรรคที่ ลงนามใน เอ็ม โอ เอ กับทางพรรคประชาชนผมทราบดีครับว่า ความมุ่งหมายของเราเป็นอย่างไร ผม เห็นพ้องกับทางพรรคประชาชนครับว่า เมื่อถึงเวลาอันสมควรซึ่งมันถึงเวลาสมควรแล้วครับเราต้อง คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชน ดังนั้นรัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจครับ แต่มีติ่งท้ายนิดหน่อยครับท่านประธานที่เคารพติ่งท้ายที่ผมอยากจะขอ กระทำ และ ทำให้สำเร็จก็คือ จะเป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ ที่ต้องเข้ามาแก้ไขความเสียหาย ของประเทศ ที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลที่แล้วมาครับ